ครับ นี่ผมตูนนะ เออในวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายลำกุ้ง อ่า โอเคเนี่ยจะไปดู จะไปดูตู้ ตู้ที่ถ่ายกันเลยไป นี่ก็ถ่ายเสร็จไปเรียบร้อยนะ นี่นะ นี่ดูกองนะ อ่า นี่ก็ เป็นนี่พ่อแม่พันธุ์ของเรานะ นี่นะ ดูตัว อ่าผมจะมาดู นี่เป็นเพศผู้นะครับ นี่ดูตัว อ่า โอเคครับ นะ นี่นะเมื่อกี้ก็ นี่เดี๋ยวกำลังจะถ่ายตู้นี้ พอดีนี่โอ้โหน้อง น้องซื้อแป๊บซี่มาฝากโอ้โห พอดีเลยนี่เดี๋ยวเราจะมา ทำคลิป ทำที่กองอ่าที่กองตู้น้ำวนเลยนะ อ่านี่อุปกรณ์นี่ขวด นี่แล้วก็ ใยกองนะอ่านี่แล้วก็เป็นหิน โอเคเดี๋ยวมา ทำอะไรครับ ครับมาเริ่มทำกันเอ้ยเริ่มเริ่มทำกันเลยมา เริ่มทำกันเลยนะนี่เราก็ได้ขวดเป๊ปซี่มานะ เราก็จะต้องตัดนี่ครับนี่ครับประมาณขนาดนี้นะ เอาได้หยิบสงสัยแค่กรรไกรจะไม่ work นี่ คัตเตอร์ดีฝ่า แต่น้องๆหนูๆนี่ถ้าจะตัดก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะมันอาจจะเข้าเรามือเราได้ อ่า โอเคครับเราตัดไป นี่ กองแบบว่าพอเพียงนะเออ โอเค นี่นะเราก็ตัดไปแล้ว เอออันนี้แหละ นี่เราก็ตัดออกไปเลยนะ ยัดใส่ไปเลยทีเดียวจบเออไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง โอเคยัดไป โอเค อ่ะโอเคอ่ะได้ชักพามาดู กองอันเก่าของผม ที่ผมทำไว้ นี่นะ นี่นะกองอันเก่าเลยนะโหโคตรกังเลย โอเคเดี๋ยวเราจะมา เปลี่ยนอันใหม่ วัดขวดก่อนโอ้โห ใส่เข้าไป ก้อนใหญ่ไปก้อนเล็กๆหน่อย นี่นะ ทำกองแบบง่ายๆ
เอาอะไรเอาโทรตังค์มาเรา พี่ตูนเอาวะ
หืม ไม่เอา ไม่เอา นี่นะนี่เราก็ได้แล้วดูรูปทรง โอเคเดี๋ยวเจาะรูก่อน เอาจิพายเอาไม่ออก เฮ้ยเอาไม่ออก นั่นปัก
เดี๋ยวเขาอย่าเพิ่งไป ดูแม่
เราก็มาเจาะ มาโอเคครับนี่มาต่อกันเลย นี่นะนี่เราก็เจาะไปเลย เจาะให้มันเป็นรู นี่ เจาะกรรไกรอะไรไป กรรไกรทิ่มเข้าไปเลยมันจะได้ เป็นรูๆใหญ่ๆหน่อยเอาไปใหญ่ๆหน่อย เจาะนะครับ นี่นะนี่เห็นไหมครับนี่นี่ดูรูนี่ นะ แบบนี้เลยนะ แบบว่าขี้ปงเออขี้กงขี้กุ้งนี่มันจะได้แบบว่า เข้าไปแบบว่า สุดยอดหน่อย ว้าว โอเคครับอืมผมก็น่าจะทำแค่นี้แหละ อืม โอเค โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูนี่อ่าอันนี้ก็ นี่ก็ได้มาแล้วนะที่นี่นะ โอเคเดี๋ยวไปดูตอนใส่ตู้ตู้กันเลยว่าจะเป็นยังไง ว่าแบบ วิธีการทำงาน ของกองที่ผมประดิษฐ์นี้ว่า มันจะสุดยอดหรือว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวสโก๊กได้ก็แค่ไหนโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย ไป แล้วก็มาปล่อย กุ้งกันนี่ครับดูน้ำ น้ำใสนะโอ้โห ดูกุ้ง
ตัวแม่ตัว
นี่ครับเป็นไงครับ กอง แหมกองแบบพอเพียงนะ ว้าว นี่ครับเป็นไงโอ้โหใส่จั๊ว ดูเหมือนกัน นี่ก็ถ่ายไปแล้ว นี่ก็เริ่มดำแล้วนะนี่ นี่ครับน้ำใสนะ ว้าว โอเคครับ อ่าอันนี้ยังไม่มี ไม่มีตัว โอเคโอเค ผ่านครับ เอ่อถ้าชอบใจคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับนี่ก็ เริ่มดูแล้ว โอเคน้ำใสนะ โอเคครับ สวัสดีครับไป